สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามประสาชาแนลนะครับ อันนี้ก็จะเห็นผมหัวฟูๆหน่อยนะครับ นี่ ไม่เพิ่งไปหาปูมาครับ แต่ว่า ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าลมแรงแล้วก็ ไม่มีคนถือกล้องให้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่า นี่ครับ ไปหามา เดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้ได้อะไรบ้างนะครับ ที่ได้วันนี้นะครับ ก็จะมี นี่ เพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้เรียกว่าหอยสังแดงนะครับ หอยสังแดงเอาไว้มา ต้มนะครับ ต้มเสร็จแล้วก็เอา มาคั้นใส่กับ น้ำส้มสายชูหรือว่าน้ำมะนาวหรือว่าต้มใส่กับน้ำส้มสายชูก็ได้นะครับ ก็จะลด ความขมครับปกติเนื้อของเขาจะมีความขมนิดหน่อยนะครับ อันนี้หอยสังแดงนะครับ แล้วก็ จะได้ปูแบบนี้นะครับ เป็นปูหินนะครับ อันนี้เป็นปูหินนะครับ ได้ปูหินแล้วก็ <laughs> อันนี้เก็บโยเก็บเบ็ดตกปลาได้นะครับ ก็เอาขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว คนมองไม่เห็นอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเขาไปเหยียบนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ได้มา คืออันนี้ครับ ปลากระพงแดงครับ อันนี้คือปลากระพงแดง จะให้ดู ปลากระพงแดง ตอนที่ได้มายังสดๆอยู่นะครับ นี่ แล้วก็นี่แหละครับ นะครับอยากได้ปู แต่วันนี้ไม่เห็นปูใบเลยครับ ปูใบกล้ามสีแดงๆอ่ะปูหินปูใบตัวนั้นอ่ะวันนี้ไม่ได้เลยเพราะว่าลมแรงมากเขาไม่ยอมออกมาเลยครับ นี่แหละ เดี๋ยวก็จะเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เก็บไว้ทำอาหารวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้มาทักทายเบาๆสั้นๆนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้ช่องตามประสาชาแนลด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปล้างหอยไป ล้างปูไปล้างปลาเก็บก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
Sorry ass DJ.